ถือว่าแตกที่ปลายดั้งจมูกนะ
หยุดนานเตะไม่ขึ้นนะ ยกขาไม่ขึ้นเลย ต่อยกลางวันด้วยมั้งไม่เคยต่อย
หลบไปให้นักข่าวนะ
เริ่มต้นดีก็ มวยเลย
เอาเลยพี่ป้อง
เป็นเป็นไงบ้างครับน้องวันนี้
นี่อ่ะ
รู้สึกอืดๆไหมหรือว่าหยุดไปนาน
เตะไม่ขึ้นเลย หยุดปีกว่า
หยุดปีกว่าเลยใช่ไหม
ต่อยกลางวันด้วยมั้ง
ต่อยกลางวันด้วยน้ำหนักนี้เป็นไงฮะ
ร้อยสามสองมันเยอะเกินครับ
เหรอ
ยี่สิบเก้าสามสิบนี่ผมต่อย
อ๋อยี่สิบเก้าสามสิบนะร้อยสามสองนี่คือว่า ใหญ่ไปนะ
ใหญ่มากครับร้อยสามสอง
ใหญ่ไปใหญ่ไปลดเวทเลย
อืม
แต่ของใหญ่ไม่ไม่ขึ้นเลย
หยุดไปนานอ่ะก็ประมาณนี้แหละนะพี่นะ
เอาปีกว่า
เตะไม่ขึ้นเนี่ย
โอ้แต่ว่า
ขายกไม่ขึ้นเลย
ได้เสียวอยู่นะยกยกสี่
อ่า
ได้เสียวนะแลกหมัดกันหนูเราต่อยแม่นกว่าด้วยซ้ำ
ที่ดั้งจมูกนี่ไปโดนยกไหนมา
ยกสองยกสามไม่รู้ จำไม่ได้
อ่ะเจ้าเพชรพงันก็มาขอโทษนะขอโทษพี่เขา
ครับผม ยึดหน้าเลยครับครับครับ ได้เลยโอเคครับเข้ามาเข้ามา
ไม่ผมเสกผมผมเสกมนต์แล้ว
เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวไหม
มันนี่หมดแรงเลยนะใช้หมดแรงไม่ได้ต่อยเป็นปี
เออ อ๋อพี่ดวงเสกมนต์เหรอ
เสกมนต์ด้วยโดนโดนมนต์
อ่า
มาก
โอเค
ก็เพชรพงันก็มาขอโทษนะครับเพราะว่าเป็น
เดี๋ยวอาบน้ำเรียบร้อยก่อนไปห้องโน้นนะ
ครับห้องห้องหมอ
ก็เป็นบรรยากาศหลังเกมแล้วครับ
ฝากฝากขอโทษแฟนมวยที่ติดตามเราบ้างครับเพราะว่า เอฟ ซี แฟนคลับเราค่อนข้างเยอะทีเดียวยอดทองไทย
ขอโทษด้วยครับ ผมเต็มที่แล้วครับผม
ไปแรกไปแรก
หยุดไปนานด้วยครับแล้วต่อยกลางวันด้วยร้อยสามสองด้วยไม่ได้แพ้ว่าออกตัวอะไรนะครับ
ไปแรก ไปนาน
ผมปกติผมต่อยยี่สิบเก้าสามสิบ ก็ขอโทษด้วยครับผมเต็มที่ครับ
ไฟไฟหน้านี่ก็คือยี่สิบเก้าสามสิบนะ
อยู่ที่โปรโมเตอร์ผมพูดไม่ได้
โปรโมเตอร์
ต้องต่อยอย่างเดียว
ต้องต่อยอย่างเดียวนะ
ครับเพราะน้ำมวยมันหยุดไปน้ำหนักมันก็เพิ่มแต่ผมไม่เพิ่มไง
อ่ะ ใช่
ผมน้ำหนักได้แค่นี้แล้วมันแก่ตัวแล้ว
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วยอดทองไทย
ย่างยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้านะว่าปันบั้นปลายบั้นปลายของการ
ก็เต็มที่เลยครับผม
ต่อยมวยแล้ว โอเคขอบคุณมากครับสู้ๆนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังเกมของเจ้ายอดทองไทยนะครับถือว่าเป็นมวยฝีมือระดับต้นๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะ
ครับขอบคุณครับ เซลฟี่กันอยู่ยังเซลฟี่กันอยู่
ที่วันนี้มาดีเหลือเกินนะมวยเข่าดุดัน
เออ
นั่นน่ะแพ้เพื่อนว่าผมนะที่มวย
มากๆวันนี้ ดุดันมากๆ
นาคาเดียวไม่ควรอะไรก็ต่อย ก็ต้องเดินดิ้นเลย
โอเคอ่ะ เขาเข้ามีไหมเข้าป้ายไหม
เข้าป้าย
เข้าป้ายหน่อย
มาพี่ขอถ่ายทำรูปพี่นะ
ใช่เอาเลยครับ
ยักมานี่
โอ้ร่างกายดีมากเลยนะเพชรพงันคนนี้
มามา
นี่ขนาดหยุดไปนาน
ขยับอีกนะ
เออหยุดไปนานแล้ว
เขาได้เหมือนคุ้นๆว่าได้ชกแล้วนะ
ได้ชกลูบินีเนาะ
คุ้นๆว่าได้ชกไฟหนึ่ง
ร่างกายดีมากเลยฮะ
เอาเลยครับพี่ว่าพี่ว่า
ก็ฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจกันด้วยครับ
โอเค
โอเคครับอ่ะ
ได้จานเราด้วยเช้าเนี่ยเอาเลยเลย
เอาเพชรพงัน
ครับผม
วันนี้เป็นไงบ้าง
ก็มีบ่นหน่อยครับยกห้า โดนลูกพี่บ่นหน่อยหนึ่งยกห้า
อ่า บ่นเรื่องอะไรฮะบ่นเรื่องอะไร
เพราะว่าเขาสั่งให้เดินสักครึ่งยก
เออ
แต่ผมไปถอยตั้งแต่สิบวิ
ไปแอบโดนหมัดด้วยนี่
คือ
เออ
ผมความคิดผมคือถ้าเดินเข้าไปแล้วบวกมันจะส่งแรงบวกนะครับจังหวะเราก้าวไปแทง
อ๋อเออเออ
คือแต่ความคิดผมมันมันบนเวทีแต่คือข้างล่างก็เห็นหมดว่าเราเป็นยังไง ผมก็พลาดไปถอย
วันนี้ วันนี้มั่นใจยกไหนที่ว่าได้เปรียบเขาแล้ว
คือมันมวยมันเบียดอะพี่ผมไม่กล้ามั่นใจคือพี่เขาก็มีลูกลูกเด็ดขาดคือลูกศอกเนี้ย คือผมก็แขนขวาวันนี้มันก็ขึ้นไม่ค่อยได้เท่าไหร่
อืม
มันก็ขึ้นได้บางจังหวะกลัว
เขาเก๋าอ่ะ
เออ
กลัวพี่เขาจะฟันศอกแบบ
เขาเก๋านี่เขาสภาพไม่ดีเท่าไหร่
แบบฟันศอกแบบคือมันไอ้นี่มา
เออ
คือมันก็เสียวทุกยกอะพี่มันไม่มันไม่ได้ขาด
ชนะ
วันนี้ถือว่าพอใจผลงานของตัวเองไหม
เขาสี่ยกตีอยู่
ก็ผมก็ไม่กล้าร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าผมก็ ไม่กล้าบอกว่าผมเก่งร้อยเปอร์เซ็นต์คือ น้ำหนักมันยังต่ำได้กว่านี้แต่ ก็เรื่อยๆครับพี่ก็ถือว่าพอใจผลงานวันนี้
ครับเพชรพงันปีนี้อยากเจอใครเป็นพิเศษไหม
ไม่ไม่ครับผมไม่ไม่ไม่เคยท้าใครครับ
ในใจ เออไม่พี่ขาดเท่าไหร่ถ้าเราเราชกได้ดี
ผมกลางคืนได้ร้อยสามสิบครับ
ราคาสิบเนาะ
กลางวันก็สามสอง
อ่าปีก่อนเป็นไงบ้าง
อะไรนะครับ
พอใจผลงานไหมปีก่อนเนี่ย
ปีก่อนไม่ครับเพราะมันหยุดโควิดไปห้าเดือนก็เลยนี่ครับพอกลับมาสภาพร่างกายมันก็ไม่เหมือนเดิมเจอน้องเจออะไรไปที่เคยชนะมาก็แพ้ได้หมด
อ๋ออ่า อืม อ่า อ้าวแล้วปีนี้ล่ะปีนี้ล่ะตั้งเป้าวางแผนยังไง
ก็ ไม่ก็ได้หมดนะเพราะปีนี้ก็ซ้อมไปเรื่อยๆหารายการเรื่อยๆให้มันผ่านช่วงนี้ไปก่อน
เออ เออเอาล่ะครับปีใหม่เอ้าสวัสดีปีใหม่แฟนเพลงหน่อยเอ้ยเพลงแฟนมวยหน่อย
ก็สวัสดีปีใหม่ แฟนมวยทุกคนแล้วก็ เอฟ ซี เจ็ดเก้าเก้าทุกคนนะก็ปีใหม่ปีนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับติดตามผมไปเรื่อยๆครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
เอาล่ะครับผมพี่ดวงเป็นไงบ้างพี่
ครับ
วันนี้โอเคไหม
ครับอ่าสี่ยกก็ชกดีครับแต่ยกห้าเขาดื้อไปหน่อย
เออ
ผมบอกให้เดินทั้งยกห้าให้เดินครับเพราะกลัวโดนหมัดโดน
อ๋อ ครับผม
อ่า
อะไรได้
อ่า
อ่าไอ้ตะโกนกันอย่างเงี้ยตีข้างสนามทำพี่ด้วงอยู่มุมเลย
ใช่ครับใช่ครับผมกำชับแล้วห้ามถอย
เออ เออ
พอหมดสี่ยกผมก็เรียกกำชับแล้วห้ามถอยนะเดินเดินตลอด
ครับ
เพราะกลัวว่าโดนหมัดโดนศอกได้
แต่ว่า
เออเออมันอันตรายเนาะ
จริงจริงจริงๆแล้วเราวางเกมมาอย่างนี้อยู่แล้วไหมพี่ด้วงในช่วงต้น
ใช่ครับเราว่าชนตั้งแต่นั้นต้นๆอยู่แล้ว
อืมบอกกะเอาวัดแรงกันก่อนแหละ
ครับเพราะฝีมือเราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วเราใช้แรง
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ด้วงขอบคุณครับ
วันวันนี้มีอาชีพเท่าไหร่ให้พงัน
ก็ทางชื่อจำชื่อไม่ได้ก็น่าจะเป็นชนคนชลบุรีครับมาขี่สามหมื่นตียกสาม
อืม
ก็มันก็พอมีกำลังใจเดิน
อ่าโอเคยินดีด้วยน้องชายสวัสดีครับพี่ด้วงครับก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังเกมของเจ้าเพชรพงันนะฮะ
ครับขอบคุณครับพี่ด้วงขอบคุณครับ
วันนี้ก็ถือว่า ถือว่าทำได้